ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีโปรดให้ในายอนุทินชาญวีรกูลรองนาย,ยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณาสุขเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานในมหากรรมรวมพลสมาชิกทูบีนัมเบอร์วันประจำปี2566แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บริหารโครงการทูบีนัมเบอร์วันดีเด่นจำนวน9รางวัลณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุมอิมแพคมืองทองธานีจังหวัด นนทบุรีกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับหน่วยงานเจ้าภาพหลักจะประกวดผลงานโครงการทูบีน้ำวันระดับประเทศในมหากรรมรวมพลสมาชิกทูบีน้ำวันเป็นประจำทุกปีสนองแนวพระดํรริเรื่อง การใช้กลยุทธ์การประกวดผลงานเพื่อขับเคลื่อนและพัฒนางานสู่คุณภาพและความยั่งยืนของโครงการปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่2 1ระหว่างวันที่1 3ถึง15กระกฎาคม256 6มีจังหวัดอำเภอเขตกรุงเทพมหานครและชมรมทวีนมัมเบอร์วันเข้าร่วม596แห่แผงกิจกรรมในงานมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและเป็นปีแรกที่ปรับเกณฑ์ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ สำหรับการประกวดผลงานเพื่อให้สามารถวัดผลสําเร็จของการดาเนินงานโครงการอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น